ตรงลานจอดมันมีที่จอดมันเลย
โอ้เสียดายจังเลยฝนตกพอดี ยังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ยฝนตกเลยถ่ายนิดเดียวเอง ฝนตกแล้วอ่ะ ดูดิ กาแฟเขาอร่อยมาก
นี่ยังถ่ายอยู่เลย
Coffee สตรอเบอรี่ เสียดายมากเลยอ่ะฝนตกแล้วอ่ะว่าจะขึ้นไปบนนู้นด้วยนะนู่น เห็นไหมข้างบน เนี่ยมองเห็นปะ อดขึ้นแล้วเนี่ยฝนตก ต้องกลับเลยเนี่ย
ไม่ลงเลยเหรอ ลงเลยกัน
โอ้เสียดายจัง ฝนตก <laughs> ดูดิ อดเลยนู่น ว่าจะขึ้นไปบนนู้นหน่อยนะ เนี่ย
อดขึ้นข้างบนเลยโถ
อดเดินเลยอ่ะ พ่อพาเด็กน้อยมาด้วยไงเลยอดเลย เดี๋ยวไปอ่างเก็บน้ำต่อ
พี่ว่าโอเคเลยนะ
เฮ้ยอ่างเก็บน้ำไปได้เหรอเนี่ย
แต่ว่าเรามา มันอยู่ได้ไม่นานไง ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยดีได้ถ่ายข้างหน้าเลย
ไปได้ไหมอ่างเก็บน้ำอ่ะฝนตกเนี้ย
เออถ่ายรูป
เฮ้ยเร็วๆๆฝนตกเยอะ
อันนี้
นู่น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 
เดี๋ยวพี่ไปได้เหรอ
ไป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  โอ้ย โคตรเสียดายเลยแต่กินข้าวเสร็จพอดีถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายรูปได้นิดเดียว โอเคครับขึ้นรถก่อนดีกว่า
ไปองค์ชาย
โอ้เสียดายไม่ได้ขึ้นนู่น ไป
เนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขามาเก็บ
ไปต่อไปต่อ
ลุงจับดิเร็ว
ไป
ลุงกล้ายืนก่อนเร็วบุ้ยเปียก
เร็ว